Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มผลปีศาจแจกผู้เล่นใหม่นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับพี่มีโค้ดใหม่ล่าสุดมาฝากนะครับมีโค้ด EXP คูณ2นะครับผม30 นาที 1 โค้ดแล้วก็เป็นโค้ดรีสตัดนะครับผม1โค้ดนะใหม่ล่าสุดเลยนะครับก่อนอัปเดตที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวขอไว้แจกท้ายคลิปแล้วกันเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปสุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่กันก่อนดีกว่านะครับก็สำหรับเซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว780อยู่1คนนะครับเพิ่งเดินผ่านหน้าเราไปเมื่อกี้ก็คือคนนี้นั่นเองนะฮะ ก็เป็นทหารเรือนะมาฟาร์มที่เกาะโจรสลัดนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผลปีศาจผลแรกผมจะสุ่มได้ผลอะไรไป let's go มาเดี๋ยวเรามาดูผลแรกกันนะครับผม ว่าจะได้ผลอะไรไปให้เพื่อนคนเมื่อกี้เนาะ3 2 1 ป้าบ โอ้ผล Flame Fruit นะครับผมก็กำลังดีนะฮะพอได้เลยนะครับสำหรับผลนี้ ไปแจกเพื่อนกัน อ่ะมาแล้วนะครับอ้าวมีคนเอาผลควันมาให้แล้วเหรอเอาผลไฟเราดีกว่าเพื่อน เอาผลไฟเราไปใช้ดีกว่า โอเคเก็บไปแล้วนะครับผมยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะฮะกับผู้โชคดีคนแรกของเราวันนี้นะผลไฟนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดู ID ที่2กันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับไปเลย อ่ะกินไปแล้วด้วยนะครับหล่อเท่มาก โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่2แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีผู้เล่นใหม่ค่าหัว 3,000 อยู่1คนนะครับ แล้วก็ค่าหัวโอ้2.5 ล้านเยอะเหมือนกันเนาะ โอเคถึงแล้วนะครับ วันนี้ป้าผู้เล่นใหม่นี่นะครับผมค่าหัว 3,500 นะอยู่ตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ผลอะไรไปเพื่อนนะครับ3 2 1ป้าบ ผลบอม <laughs> คนนี้เขาสุ่มผลยางให้เพื่อนนะเราผลบอมไปยัดเยียดนะครับ <laughs> โอเคก็แจกไปแล้วนะครับผลที่2ผลระเบิดนะครับอย่างเกลือเลยผลนี้ไปเดี๋ยวไปดูผลที่3กันดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไร โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่3แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีผู้เล่นใหม่ค่าหัว210อยู่1คนนะครับน่าจะเป็นเพื่อนคนนี้เนาะ มาเดี๋ยวไปสุ่มผลให้เพื่อนกันดีกว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ โอเคมาแล้วนะไม่รู้ว่าจะโดนล่าค่าหัวหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวมาดูผลที่3ของเรานะครับว่าจะได้ผลอะไร3 2 1ป้าบผล Flame Fruit อีกแล้วนะผู้ชม ว้าวผลไฟ2ผลแล้วนะในคลิปนี้นะครับ อ่ะ กำลังฟาร์มอย่างเมามัน เอาไหมเพื่อนผลปีศาจ เอาไหม เดินมาหาแล้วอ่ะ โอเคครับผมแจกไปแล้วนะครับผลไฟนะครับ พี่เหม่งได้ไปแล้วยินดีด้วยครับผมดีใจดีใจโอเคครับผมก็แจกไปแล้วนะครับผมผลที่3ผลไฟนะครับเดี๋ยวมาดูผลที่4กันดีกว่าว่าจะได้ผลอะไรอ่ะกินไปแล้วด้วยนะครับยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปดู ID ที่4กันนะครับ โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่4แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีผู้เล่นใหม่ครับหัวศูนย์ด้วยนะครับ ใหม่ซิงซิงเลยนะแล้วก็โอ้โหหลักร้อยตั้ง4คนน่ะ มีคนใช้ผลพาด้วยเดี๋ยวผมให้คุณผู้หญิงคนนี้แล้วกันเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ Let's go มาเดี๋ยวเรามาดูผลที่4ของเรากันนะครับ จะเป็นผลอะไรนะ3 2 1ป้าบ ผลสโมกฟุตนะครับผมพอได้เลยนะครับ สายโลเกียระดับล่างสุดนะครับเอาไปแจกเพื่อนดีกว่า โอเคมาถึงแล้วนะครับผม อ่ะให้คุณผู้หญิงแล้วกันเด้อ Lady First Lady First นะครับ ตามจีบกันใหญ่ตามจีบกันใหญ่อุ้ยผู้หญิง2คนเลยอะ สาว2คนเลยอะให้คนนี้แล้วกันนะเสื้อชมพูนี่ครับ โอเคก็แจกไปแล้วนะครับผมผลแรกนะครับโอ้เด็กเพียบเลยอะ แจกไปแล้วเนาะผลควันนะครับ คนนี้ใช้ผลยางนะครับ เดี๋ยวดิ คุณผู้หญิงจะกินไหมอันแน่เดินถอยหลังนะครับ กินไหม ไม่รู้จักผลปีศาจหรือเปล่าอาจจะไม่รู้จักผลปีศาจก็ได้นะครับโอเคก็แจกไปแล้วนะครับผลที่4ของเราผลควันนะครับมาเดี๋ยวมาดู ID ที่5กันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับไป โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่5นะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว200อยู่1คนนะครับ อยู่เกาะแรกวะ ที่เกาะแรกไม่มีนะครับ น่าจะอยู่ที่เกาะลิงปะ ไปเดี๋ยวไปสุ่มผลก่อนแล้วค่อยตามหาแล้วกันเนาะ คนนี้ปะ ไม่ใช่นะครับ มาเดี๋ยวสุ่มกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาดูผลนะครับผม จะเป็นผลอะไรนะ3 2 1ป้าบผล Flame Fruit อีกแล้วนะครับผล Flame Fruit ผลที่3นะครับ ใช่คนนี้ปะ คนนี้ค่าหัว 2,000 นะครับ ไม่ใช่นะ เกาะนี้ไม่มีเลยอ่ะเอ้ยแต่คนนู้นไม่มีผลนี้เขาว่ายน้ำได้นี่ คนนี้เขาว่ายน้ำได้แสดงว่าเขาไม่มีผลนะครับ เนี่ยคนนี้ค่าหัว 2,000 ยังไม่มีผลใช้เลยอ่ะ เอาผลปีศาจไหม เอาไหม เฮ้ยเขาเผาเงือกนี่เขาก็ว่ายน้ำได้อยู่แล้วนี่ โอเคแจกไปแล้วนะครับผมผลไฟนะให้ผู้เล่นคนนี้นะครับผม โอเคกินแล้วด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะ โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่6แล้วก็เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นใหม่ค่าหัว70อยู่1คนเนาะ คนโน้นนะกำลังฟาร์มอยู่เลยนะครับ ไปสุ่มผลให้เพื่อนกันดีกว่ามาดูกันว่า ID นี้จะได้ผลอะไร มาผลที่6ของเรานะครับ มาดูกัน3 2 1ป้าบผล smoke อีกแล้วนะครับโอ้ ได้ใส่โลเกียเยอะนะวันนี้นะครับ ก็โอเคเลยถูกใจนะครับ โอเคอุ้ยลากด้วยอะ ลากต้องใช้ผลใส่โลเกียเพื่อน เอาผลปีศาจไป อ่ะ โอเคครับผมก็แจกไปแล้วนะครับผลที่6นะผลใส่โลเกียนะครับผลควันนะครับ อ่ะกินแล้วด้วยยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย โอเคก็แจกไปแล้วนะครับผลที่6เดี๋ยวมาดูผลที่7กันนะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับไป โอเคครับผมก็ ID นี้นะครับเป็น ID ที่7 ID สุดท้ายของเรานะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีผู้เล่นใหม่ค่าหัว600นะครับ1คนเนาะ ก็คือคนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าคือคนไหน คนนี้นะครับเป็นคุณผู้หญิงด้วยนะครับ ว้าวไปเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ผลอะไรมาให้คุณผู้หญิงเนี่ยครับ โอ้มีคนใช้ผลสั่นสะเทือนอเวกด้วยนะผู้ชม อ้าวตายแตกหนึ่ง มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับผลสุดท้าย3 2 1ป้าบผล Flame Fruit อีกแล้วโอ้วันนี้ได้ผล Flame Fruit หลายผลมากๆท่านผู้ชม4ผลได้ปะ ประมาณ 4-5 ผลเลยนะครับ ได้แต่สายโลเกียนะครับระดับล่างๆนะแต่ก็ดีนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสายโลเกียฟาร์มง่ายดีนะ อยู่ไหมคุณผู้หญิง อ้าวคุณผู้หญิงไปไหนอะ ฮัลโหล ใช่ไหมใช่คนเมื่อกี้ปะ นี่คุณผู้หญิงอยู่นี่นะครับ ใช่ปะใช่คุณผู้หญิงปะ เป็นคุณผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเอาผลปีศาจไหม ฮัลโหลอ่ะโยนไปแล้วนะครับผมแจกผลไฟให้คุณผู้หญิงไปแล้วนะครับ กินไหม โอเค ก็กินไม่กินก็แล้วแต่คุณผู้หญิงแล้วกันเนาะ โอเคครับผมก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับก็คือช่วงเวลาแห่งการแจกโค้ดนะฮะ ก็มี2โค้ดใหม่นะครับผมก็เป็นโค้ด EXP คูณ2นะครับ30นาที1โค้ดนะครับผมก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะก็โค้ดแรกนะครับ ก็คือโค้ดนี้นะครับผม Sub to Gamer Robot นะครับ EXP 1นะครับเป็นโค้ดคูณ2นะฮะก็เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ ปาบนี่นะครับมาแล้วเนาะ30นาทีเลยนะโค้ด30นาทีนะสำหรับโค้ดนี้นะครับผม ก็ไปใช้กันได้นะใครที่แบบกำลังเก็บเวลอยู่แล้วโค้ดหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็โค้ดต่อไปนะครับผมเป็นโค้ด restart นะครับผมก็หลายๆคนก็หาอยู่เหมือนกันนะสำหรับโค้ดนี้นะก็คือโค้ดเก่าๆใช้กันไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ยังอัพผิดอีกนะครับก็ได้โอกาสเหมาะเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวมาดู stat ของพี่นะครับ นี่นะ แล้วก็กด restart ปาบเห็นไหม success แล้วนะครับผมใช้งานได้แล้วเนาะ นี่นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับสุ่มผลปีศาจแจกผู้เล่นใหม่แล้วก็แจกโค้ดนะครับอ้าวคุณผู้หญิงกินผลไฟไปตอนไหนเนี่ยโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.